เอ๊ะ ต้มหูที่เราซื้อมา หายไปไหนกันแน่นะ หาในบ้านก็ไม่เจอ หรือว่าอาจจะหล่นอยู่แถวหน้าบ้านก็ได้ ซื้อมาแพงซะด้วยสิ เสียดายจัง อ๋อ ลืมเอาไฟฉายมาอีกละ ก็คลำหาดูเอาแถวเนี้ยแหละ โอ้แย่แล้ว หาไม่เจอ กลับบ้านดีกว่า <laughs> ถ้าฉันหาเจอ ก็เป็นของฉันใช่ไหมะ <laughs>